สวัสดีครับ ผมเชนะครับ สหรัฐแผลงสูงเนินครับ MI 18 ครับผม 18 นั่นเอง ต้องบอกว่าเวที Mr. International เนี่ย เป็นเวทีระดับ Grand Slam อยู่แล้วเนาะซึ่งทุกคนเนี่ยรู้จักกันอยู่แล้วนะครับ ทั่วโลกเลยนะฮะ ผมก็เป็นหนึ่งในนั้นที่ติดตามมานานแล้วนะครับ คุณพ่อผมก็ชอบเวทีนี้ แล้วด้วยความที่ปีนี้เนี่ยเป็นแคมเปญที่ค่อนข้างพิเศษกว่าปีไหนๆก็คือเราจะมีกิจกรรมจากทาง Devonte ซึ่งเป็นสปอนเซอร์หลักของงานนี้นะครับทำให้ผมรู้สึกสนใจมากๆในการเข้าร่วมการเก็บตัวครั้งนี้ แล้วก็สมัครลงแข่งขันในครั้งนี้นะครับ ความ strong ในแบบของผมเองมันคือความพร้อมความครบเครื่องในด้านต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น 1 mindset นิสัย ร่างกาย และก็ความรู้รอบตัวครับ อันนี้คือความ strong ในความคิดของผมนั่นเอง ครับฝากถึงคนดูทางบ้านนะครับ ต้องบอกก่อนเลยว่าปีนี้พิเศษจริงๆนะครับ เวทีปีนี้พิเศษมากครับ อยากให้ทุกท่านติดตามและร่วมโหวตสนุกแน่นอนของผม MI18 นะครับ ยังไงฝากเชียร์ด้วยนะครับ แล้วเจอกัน